เป็นราวุ
มันพัดบือว่าที่เขาเรียกสังกาอู
ที่จริงมันเปลี่ยนเป็นอิซักกาอูอิซักคือเงือก
อีซักคือเงือก ถึงกาอูอ่ะ
เบนราวุ
เวนราอู
นั่นน่ะอย่างนี้ เปลี่ยนไปเลย
อ๋อในมันเลย
แต่ว่าน้ำมาพื้น
อ๋อที่ตรงนู้นมันเป็น
นี่ตรงนี้ไปเลย
มันคืออะไรมันเป็น
เป็นฮีท
หินเนอะ หินลักษณะเหมือนกับ เงือกปลาเบนไปนั่นเนอะ
ไม่รู้คนแต่เล็กเขาลาวเขาทุกทราบเลยกาจะดี
อ๋อทุกทราบ อ๋อลักษณะหินไกลๆกับเงือกปลาเบนเหมือนกับทุกทราบปะนั่นเลยเนาะ ถึงก็เลยเป็นเตมาของสังกาอูที่เขาเรียกกันปัจจุบันเนี่ยนะสังกาอูสังกาอูเนาะ เออนี่แหละก็บอกเฉลยวันนี้ สักกาอูสักกาอูนี่เอง เงือกปลาเบน ข้างบนนู้นเป็นอะไรวะ
เป็นตัวจัน
โตจัน
อืม
โตจันนี่คืออะไร
อ่า
โตจันนี่คืออะไร
ตัวจันนี่มาเดิมแต่เล็ก
คุณเล็กๆเหมือนตัวคีรีปะนั่นเออทาลีเป้ปะนั่นเออ
นั่นเลย นั่นเลย
อ๋อแต่ว่าที่โกลันตานี่คือโตจัน
อืม
มาคนเล็ก
คนเล็ก
โอ้
อยู่ของคุณ
เล็กๆแกมากี่คนอ่ะตัวจัน
ก็ไม่ทราบเหมือนกันเราก็ไม่รู้เรื่องคนแก่ไม่เล่าให้
แต่ว่าที่เห็นก็เป็นรูปตัวจันอยู่แล้ว
เออไอ้เห็นก็อยู่ปะนั้นแหละ
อ๋อแต่ก็เล่าให้ฟังก็มีตัวจันอยู่แล้ว
นั่นเลย
แล้วต้นรู้จักโตคีรีโตคีรีเดี๋ยวอยู่เกาหลีเป้ไหม
รู้จัก พี่น้องทั้งพี่อย่างนั้น
รู้จักเนอะ พี่น้องกัน อ๋อเป็นญาติกันพี่
นั่นแหละ
โตคีรีเทมาเบอร์นั้นนี่ เบอร์แกมาอยู่นี่แล้วกันเออ
เอออยู่แค่นี้
โตคีรีเคยมาอยู่นี่แล้วกันใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าตามประวัติเดิมมัน
นั่นแหละ
โตคีรีแต่ว่ามาด้วยกันเบอร์นี้เทเขาเรียกว่าสามเกลือน
นั่นแหละ แต่ว่าตอนนี้ก็ไม่รู้เลย
เออ
นั่นเองเลย
มันนานเลยละเนาะ
นั่นเลย
แต่ว่าบรรพบุรุษเดิมๆนะก็คือรุ่นนั้นเลยเนาะก็ที่เขามาเนาะ
ลืมมั่ง นั่นเลย
ในยุคนั้นโยโย่โยโย่แก ก็ลบไปลีเป้นู่นเลยเนาะ
อ่า
แต่ว่าเขาก็ไปถั่วแล้วเนาะชาวลี่
นั่นเลย
เพราะว่าชาวลี่แต่ในอย่างปลาแต่นั้นก็เขาอยู่ที่นั้นนะเนาะ
นั่นเลย
มาเลยกลับไปมาเลยกลับไปเนาะ
กันนั่นเลย
พี่น้องกันพี่แล้วเนาะ
นั่นเลย แกราเว้ยแกภูเก็ตกาพี่น้องทั้งพี่
ทั้งพี่
นั่นเลย
ที่ดาวเว่ยก็มีเนาะ
มี
กอซีรีก็มี
มีค่ะ
โอ้ ก็แสดงว่าไม่ใช่เคย
นั่นเลย พี่น้องทั้งพี่
เออ ครับครูครับทีนี้ โรงเรียนชาวเล่เนี่ยครับมีนักเรียนมากมาย
นักเรียนทั้งหมด37คนนะคะนักเรียนเป็นชาติพันธุ์100%
ชาติพันธุ์100%ก็คือของโอรักลาเว้ยเนี่ยเนาะ
ค่ะ โอรักลาเวอร์100%มีชั้นอนุบาลจนถึงประถม6นะคะ8ชั้นเรียน
ครับลักษณะของการเรียนการสอนเนี่ย ของโอรักลาเว้ยเนี่ยกับปกติเนี่ยสอนเหมือนกันไหมครับ
เหมือนกันค่ะหลักสูตรอะไรเดียวกันเหมือนกันหมดเลยค่ะ
ใช่หลักสูตรเดียวกัน
ใช้หลักสูตรเดียวกัน
ครับเรื่องของภาษานี่มีปัญหาไหมครับ
ไม่มีปัญหาค่ะเพราะตอนนี้เราอยู่โรงเรียนให้เราใช้ภาษาไทยอะค่ะ
ครับ
คือไม่ใช่ไม่ให้พูดภาษาเขาเฉพาะที่บ้านเขาจะพูดภาษาเขาแต่มาโรงเรียนต้องใช้ภาษาไทยอะค่ะ
ครับถึงทางโรงเรียนนี้มีการส่งเสริมเรื่องของภาษาท้องถิ่นบ้างไหมครับ
ค่ะมีค่ะเราไปแทรกในหลักสูตรการเรียนโดยการใช้แบบบูรณาการนะคะซึ่งตอนนี้มหาลัยมหิดลก็มาเข้ามา3-4-5
อืม
ปีอะค่ะ
ก็แสดงว่ามีการบูรณาการระหว่างพื้นถิ่น
ใช่คือภาษามันไม่มีภาษาเขียนของเขาจะเป็นภาษาพูดค่ะซึ่งก็มหาลัยมหิดลจะมาทำเป็นภาษาเขียนซึ่งโรงเรียนก็เน้นอยู่ตอนนี้ค่ะเขาจะจ้างครูของเขาคนหนึ่งมาสอนวันละหนึ่งคาบต่อชั้นเรียนนะคะ
อ๋อครับ ครับ